ตอนนี้กำลังติดตามนะครับ Kerry ครับนี่ครับ Kerry Express revo เหมือนกันนะครับแต่ตัวนั้นหัวเดี่ยวนะครับ ความเร็ว130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นมา140แล้วครับผม140แล้วนะ โอเค โอ้ Kerry นี่ส่งไวนะ เราก็เลยต้องทำเวลานะครับตอนนี้ ลองตามไปดู สับมาที่เกียร์5เข้าโค้ง120กดคันเร่งต่อมา ตอนนี้ Kerry เรียกไปแล้วครับ140ครับสับมาที่เกียร์6ครับ รอบเครื่องตก 2,100 รอบนะครับ Kerry ยังยืนพื้นอยู่ที่140โอ้โหนี่รถ มีตู้ข้างบนด้วยนะไม่รู้ช่วงล่างทำมาหรือเปล่าเนี่ยใช้ได้เลย นะครับ ของผมช่วงล่างนี้ เริ่มรู้สึกงนเงียนงนเงียนยังไงไม่รู้นะครับคือมันเป็นโช้ค mono ไอโทษทีนะ twin tube พอวิ่งตั้งแต่เช้ามายันบ่ายเนี่ยรู้สึกโช้คเริ่มวิววิวแล้วนะครับความร้อนสะสมในกระบอกโช้คน่าจะ สูงอยู่นะครับ สงสัยเดี๋ยวต้องจัด sub tank สักชุดหนึ่งเพื่อเอาความร้อนออกนะครับเพื่อให้ ความเสถียรมันมีอยู่นะครับ อันนี้ดูนะครับ Kerry ยังไปนำหน้าอยู่นะครับตอนนี้ Kerry ติดขบวนข้างหน้านะครับลดความเร็วมาอยู่ที่120แล้วนะครับ120แล้ว ก็ความเร็วเขาใช้ได้เลยนะช่วงล่างเขาก็นิ่งมานะไม่รู้เขาปรับแต่งเปล่านะครับตู้สูงด้วยฝนตกเนี้ย <laughs> โอเคแล้วฝนตกนี้ผมจะเบาโดยปริยายครับนะครับเพราะว่า ไม่อยากพลาดนะมีลูกเจ้านายมาด้วย นะ เดี๋ยวลูกเจ้านาย กลัวนะก็ฝนตกผมก็จะลดความเร็วมาตอนนี้ลดมา100แล้ว Kerry ก็ลดละ Kerry ก็ลดกันมาหมด นะครับ เดี๋ยวถ้ามันตกอีกนิดนึงนะครับผมก็บิด 4H วิ่งได้นะครับ นั่นแหละครับภารกิจตอนนี้ตาม Kerry ไปผมมีของส่งอยู่ไงผมเริ่มตามผมส่งอยู่กรุงเทพมาเนี่ย พอส่งมาเสร็จก็กลัวเขา อยากจะรู้ช่องทางเขาเลยขับตามเข้ามา ขี้โม้ไปนะ <laughs> ตอนนี้ Kerry อ๋อฝนตกเป็นหย่อมๆครับตอนนี้ไม่ตกแล้วครับ Kerry เริ่มไต่ระดับความเร็วแล้วครับติ๊ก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 นะ ดูนะครับ Kerry ก็ยังไปครับ นะครับก็ธรรมดาครับ อยู่เมืองไทยครับต้องแซงซ้ายครับแซงซ้ายแล้วก็ตบขวาครับผมเพราะว่า ประเทศไทยจะมีรถแช่ขวาอยู่เยอะนะส่วนใหญ่เขาก็เป็นประเภท โอ้โหวันนี้ผ่านมาน่าจะประมาณ100 คันได้แล้วมั้งรถแช่ขวาเนี่ย เพราะว่า เขาไม่สนใจครับว่าสังคมจะเป็นยังไงครับเขาขอแช่ขวาอย่างเดียวครับเพราะว่า เขาใช้สันดานขับ ประมาณนั้นอ่ะ แต่เราต้องแซงซ้าย ไม่ว่ารถจะช้ารถจะเร็วเขาก็ไม่สนใจนะครับ อ่ะ Kerry ตอนนี้นิ่งๆอยู่ที่120ครับนี่ครับ พอละนะครับสงสัยจะไปเชียงใหม่ ไอ้ที่เราสั่งเกงใน
อืม
มาใช่ไหม
อืม
ของผมใช่ไหมเกงใน
อืม
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตครับง่ายครับจิ้มเกงในปั๊บปั๊บปั๊บเกงในก็มาส่งโอ้ในซอยที่บ้านนี้เดี๋ยว Kerry เดี๋ยวยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้มากันเพียบเลย วันๆก็ มีแต่รถส่งของมอไซค์มาบีบแตรหน่อย นะครับรถทางไกลตาต้องดูตลอดดูไกลๆ Kerry ยังทำเวลาได้ดีครับเดี๋ยวจะปิดคลิปยังมาถ่ายเขาอีก อ่ะโอเคครับภารกิจ120 140กับ Kerry ครับผม เจอรถปาดหน้า กระชั้นชิดตอนนี้ Kerry น่าจะหนีไป180ละ ไม่ใช่180 150นู่นไปนู่นแล้วโอ้โห180ก็พูดผิดไปเสียจังแหวะแหละ
ขี้โม้
รถเมื่อกี้ โอ้ตอนนี้จะกวด Kerry นี้140มาดูตรงนี้ดู 140กวดทันไหมล่ะ น่าจะขึ้น Kerry น่าจะมี140กว่าๆประมาณนั้นที่เท่าที่ประเมินดูนะ โอ้โหคนขับ ใจถึงพึ่งได้จริงๆน่าจะส่ง ของแช่เย็นหรอ เขาบอกอะไรนะวันเดียวถึงใช่ไหม
อืม
เอาละพอละ สนับสนุนโดยจานเบรก TRW จานเบรกคุณภาพที่บก.วิเชษฐ์เลือกใช้โดยเมเจอร์ไทยจังหวัดเชียงใหม่ 087 474 5399